มีเซนเหรอมีบ้างค่ะมันมายถึงว่าไม่กล้ามั่นใจขนาดนั้นจริงมากไม่พี่เห็นอะไรในคลิปหนูว่าที่หนูไปทำอะไรอะวิดีโอที่เราเห็นอะก็คือตอนแรกเป็นตาแข่งก่อนแบบว่าเหมือนแบบเหมือนเหมือนไม่ใช่เราอ่ะ หรือจริงมั้ตอนนั้นกําลังทําอะไรอยู่ตอนนั้นหนูกําลังจะไปไปลถวายค่ะแล้วหนูแบบกําลังนั่งรอเขาทาพิธีอยู่แล้วก็พิธีกรรมกาลังเกิดขึ้นใช่ใช่เหมือนมีคนกําลังสวดนู่นนี่อยู่แล้วหนูก็ร่างรอระหว่างรอรอค่ะใช่ค่ะแล้วรู้ตัวอีกทีตอนไหนรู้ตัวอีกทีตอนอยู่ที่ไหล่แม่ค่ะแล้วแบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบเหมือนเหนื่อยเหนื่อยก็เลยแบบคือตอนนั้นหยุดร้องไห้แล้วใช่ค่ะหนูรู้สึกว่ามันมีอะไรเข้ามาไหม หรือว่ารู้สึกว่าเราเป็นอะไรก่อนที่จะเป็นเหรอคะเหมือนเหมือนมีเป็นควันจางๆอยู่อยู่อยู่แถวหน้าค่ะแต่แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นท่อนะตอนนี้เลยนะคะถ้าให้หนูพูดเลขที่หนูชอบมาสองเลขหนูชอบเลขอะบไม่โจดสิโจดสิเอ,อเอาไม่แน่นะไม่แน่เหมือนหนูไปนอนที่เล่นที่งานต่างจังหวัดแล<อ>้วเป็นไปฝันเหมือนว่ามีผู้หญิงแก่มาบอกเรขอะไรน่ะหนูหนูก็พูดใส่ไมเลยวันนั้นอยู่คอนเสิร์ตพี่คะมีสองหนึ่งไหมเพราะเขาเดินมาขายลอตเตอรี่ให้หนูพอดีหนูก็เลยซื้อไปสามใบมันออกไหม ออกค่ะหนูหนูรีบนอนตอนนี้เลยหนูรีบนอนให้คนงานคนงานนอนให้จะเอาเลขเอาสิถ้าเกิดเห็นยูกิหายไปทุกคนไม่ต้องตกใจไปนอนไปนอนได้เลยครับไปนอนไปนอนคำหวังตลอดเยียวยาไม่เอาเอาเลขที่หนูชอบสองเลขคิดได้เลยหนึ่งสองสามห้าแปดค่ะห้าแปดจดไว้ห้าแปด